ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ Manager Online คอลัมน์เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ เศรษฐาไม่คึก เงินดิจิตอลอืดสัญญาณแปลก ช่วงนี้หากสังเกตอาการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะไม่ค่อยคึกคักเหมือนตอนแรกๆที่เขารับตำแหน่งใหม่ๆ ตอนนั้นนอกจากประกาศทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันพัก แต่พอมาถึงวันนี้กลับเหมือนมีอาการช็อตไปดื้อๆเริ่มตั้งแต่ลาพักร้อนตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม ซึ่งหากไม่พิจารณากันถึงเรื่องอื่นๆเอาแค่ว่าบุคลิกที่แสดงออกให้เห็นแบบบ้างานมันก็ถือว่าผิดวิสัยแล้ว นอกเหนือจากการลาพักร้อนดังกล่าวน่าจะมีสาเหตุสำคัญบางอย่างซึ่งหลายคนมองว่ามีเจตนาเลี่ยงการรับรู้การรับรายงานในฐานะนายกรัฐมนตรีจากกรมราชทัณฑ์ ขณะเดียวกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างน้อยก็ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นการเข้ามามีบทบาทมากขึ้นของอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ลูกของนายทักษิณ ที่สังคมเข้าใจว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย อีกทั้งนางสาวแพทองธาร ยังเป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งของพรรคอีกด้วย การเข้ามามีบทบาทของอุ๊งอิ๊ง ที่ไม่ต่างจากนายกเงา มันก็ยิ่งเบียดบังความโดดเด่นของเศรษฐา เพราะตามรายงานระบุอีกว่า ไม่ว่าจะเป็นภายในพรรคเพื่อไทยภายในกระทรวงทบวงกรมต่างๆล้วนให้ความสำคัญกับเธอมากกว่าจนแทบจะเป็นผู้นำอย่างเป็นทางการไปแล้ว จนทำให้มีการคาดการณ์กันว่าอีกไม่นานเธอก็น่าจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มตัว โดยหลายคนมองว่า น่าจะเป็นช่วงหลังเดือนพฤษภาคมปีหน้าไปแล้วหลังจากที่สวหมดวาระ และไม่มีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ก็ต้องรอประเมินสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเวลานั้นอีกทีว่าเหมาะสมหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตาจนทำให้นายเศรษฐา มีลักษณะอาการฝ่อลง นั่นคือผลจากนโยบายเรือธง ที่ยังไปไม่ถึงไหนนั่นคือโครงการที่เรียกว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลหัวละ 10,000 บาท ที่จนถึงเวลานี้ยังไปไม่ถึงไหน ทำให้แนวโน้มว่าอาจต้องจบลงไปในที่สุด เพราะจากคำพูดล่าสุดของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ถือว่า เป็นแม่งานหลักของโครงการนี้เพิ่งเปิดเผยเมื่อ 2-3 วันก่อนว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาจะตอบคำถามที่สอบถามไปเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวภายในต้นปีหน้า แม้ว่าเขายังยืนยันว่ายังทันกรอบเวลาที่กำหนดแจกเงินเอาไว้ภายในเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาตามระยะเวลาและขั้นตอนการดำเนินการแล้วมันยากมาก นอกจากนี้ จากความเคลื่อนไหวอื่นๆก็แทบไม่มีให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของคณะกรรมการดิจิทัลระดับชาติที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน หลังจากมีการประชุมครั้งแรกครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่มีการเรียกประชุมกันอีกเลย เช่นเดียวกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธาน และถือเป็นแม่งานก็ไม่เคยเรียกประชุมหรือรายงานความคืบหน้าแต่อย่างใด ทุกอย่างจึงเงียบสนิทแทบทุกคนจะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ ล่าสุด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาว่า เรื่องนี้ ตนได้พูดคุยกับทางกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้ว โดยกฤษฎีกาจะส่งกลับมาในช่วงต้นปี 67 ว่าทำได้หรือไม่ได้ ถามว่าการที่คณะกรรมการกฤษฎีกาส่งคำตอบมาในช่วงต้นปี จะทำให้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตล่าช้าออกไปกว่ากรอบระยะเวลาที่วางไว้ ช่วงเดือนพฤษภาคม 67 หรือไม่ นายจุลพันธ์กล่าวว่า ไม่ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เราไม่ได้เร่งรัดเพราะต้องให้กฤษฎีกาพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ โดยเรื่องนี้ไม่ได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่เป็นการพูดคุยส่วนตัวยืนยันว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตยังอยู่ในกรอบเวลาเดิมคือช่วงเดือนพฤษภาคม 67 ขณะเดียวกัน อีกเรื่องที่น่าจะทำให้เศรษฐารู้สึกเสียรังวัดไปไม่น้อย กับผลการประชุมล่าสุดของคณะกรรมการไตรภาคีพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม มีมติยืนตามมติเดิมนั่นคือยืนยันการปรับค่าแรงเพิ่ม 2-16 บาทต่อวัน การแถลงของนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการการค้าและอุตสาหกรรมไทยเปิดเผยว่า ต้องขอชื่นชมคณะกรรมการค่าจ้างหรือไตรภาคี โดยเฉพาะกรรมการฝ่ายลูกจ้างและนายจ้าง ที่ไม่ยอมให้ภาคการเมืองเข้ามาแทรกแซง โดยหลังจากที่มีการถอนวาระออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 66 ทั้งที่เป็นวาระเพื่อทราบ เพราะคณะกรรมการไตรภาคีได้มีมติเป็นเอกฉันท์ไปแล้ว แต่การประชุมรอบ2ยังคงยืนยันมติเดิมโดยให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่ม 2-16 บาทต่อวัน หรือเพิ่มขึ้น 2.37% ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย จังหวัดภูเก็ตปรับสูงสุดเป็น 370 บาทต่อวัน หรือขึ้น 16 บาทต่อวัน ส่วน 3 จังหวัดชายแดนใต้ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา ขึ้น 2 บาทต่อวัน เป็น 330 บาทต่อวันเป็นต้น การประชุมไตรภาคีครั้งที่ 2 วันที่ 20 ธันวาคม ยืนยันค่าจ้างอัตราเดิมตามที่เคยมีมติไปแล้วเมื่อ 8 ธันวาคม ซึ่งสวนทางกับความต้องการของนายกรัฐมนตรี ที่ต้องการให้ทบทวนค่าจ้างใหม่ ซึ่งออกมาต่างจากการหาเสียงไว้ ประเด็นนี้ถือเป็นการยึดมั่นในหลักการของคณะกรรมการไตรภาคี โดยเฉพาะฝ่ายลูกจ้าง ที่ไม่ต้องการให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซง ซึ่งจะกลายเป็นบรรทัดฐานนายธนิตกล่าว ทั้งนี้การประชุมมีการชงเรื่องความเห็นของรัฐมนตรี และนำสูตรที่ใช้ในการคำนวณค่าจ้าง ซึ่งทางฝ่ายรัฐได้จัดทำขึ้นมาใหม่ อาจทำให้ค่าจ้างสูงขึ้น เช่น กทม.ปรับขึ้นจาก 10 บาทต่อวันเป็น 26 บาทต่อวัน แต่ละจังหวัดก็จะปรับขึ้นในสัดส่วนดังกล่าว แต่ที่กรรมการฝ่ายลูกจ้างและนายจ้างเห็นว่าตัวเลขไม่มีที่มาและที่ไป จึงไม่ยอมกับสูตรใหม่นี้ โดยที่ประชุมได้เห็นชอบปรับสูตรค่าจ้างใหม่ เป็นการปรับสูตรในรอบ 6 ปี ซึ่งจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการปรับสูตรค่าจ้างอัตราใหม่ แต่จะไม่มีผลต่ออัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ประกาศใช้ในปี 2567 ไตรภาคีภาคเอกชนและแรงงานเห็นตรงกันว่า ค่าจ้างที่สูงตามการหาเสียงของพรรคการเมือง หากมีการปรับจะกระทบต่อการลงทุน สถานประกอบการ ทั้งภาคการผลิตและบริการ โดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME จะอยู่ยาก เพราะสภาพเศรษฐกิจยังคงเปราะบางในปีหน้า ที่แนวโน้มการทำงานไม่เต็มเวลา หรือการปิดกิจการจะสูงขึ้น นายธนิตกล่าว หากพิจารณาตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าแต่ละเรื่องแต่ละดอก น่าจะมีส่วนในการทำลายความมั่นใจของนายเศรษฐาทวีสินลงไปไม่น้อย เพราะหลายเรื่องทำไม่ได้ตามที่พูด หรือว่าหาเสียงเอาไว้ เช่นนโยบายเรือธงอย่างเงินดิจิตอลที่มองตามรูปการแล้วถือว่าล่าช้าอืดอาด เหมือนกับยังหาทางออกไม่ได้ โดยเฉพาะที่มาของเงิน และเสี่ยงกับการทำผิดกฎหมายวินัยการคลัง หรือแม้กระทั่งกรณีขึ้นค่าแรง ที่ยังเป็นมติเดิม แม้ว่าที่ผ่านมานายกพยายามสร้างอารมณ์ร่วมทำนองว่า ปรับขึ้นน้อยกว่าราคาไข่หนึ่งฟอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว นายกสั่งไม่ได้ ดังนั้นหากพิจารณาจากหลายปัญหาที่ประดังเข้ามาในเวลานี้ หลายเรื่องเริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วว่ามันไม่ตรงปกทำไม่ได้ตามที่หาเสียงเอาไว้ แต่นั่นไม่เท่ากับแรงกดดันจากข่าวที่ว่าตัวจริงกำลังจะมาทวงเก้าอี้นายก คืนไปในช่วงหลังปีใหม่ หรือหลังเดือนพฤษภาคม แต่ขณะเดียวกันกรณีการลาพักร้อนตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม ที่เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับข่าวคราวที่ว่า ทักษิณจะกลับบ้าน จึงเป็นสัญญาณแปลกๆที่ไม่ต้องการรับรู้เหมือนกับว่าไม่อยากเสี่ยงในช่วงที่จะลงจากเก้าอี้หรือเปล่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty